เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจสกัดกั้นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขยะขณะพยายามฝ่าเข้ามาในกลุ่มที่รวมตัวบริเวณศาลาข้างสระน้ำสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเยาวชนและประชาชนจังหวัดภูเก็ตที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มภูเก็ตปลดแอกโดยชายผู้ก่อเหตุได้ขี่รถออกไปอย่างรวดเร็วจึงไม่เกิดความรุนแรงขึ้น สำหรับการรวมตัวกันมีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นแสดงความคิดเห็นถึงการบริหารงานของรัฐบาลและเรียกร้องให้ยุบสภารวมถึงแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงชาติและชูสามนิ้วเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ร่วมกันตลอดเวลาการจัดกิจกรรมมีตำรวจทหารและฝ่ายปกครองดูแลความสงบเรียบร้อยมีการตั้งด่านตรวจและอำนวยความสะดวกการจราจร ส่วนที่จังหวัดลำปางเมื่อช่วงเย็นวานนี้มีกลุ่มเยาวชนนักศึกษาและประชาชนรวมตัวกันที่ข่วงนครสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกาอำเภอเมืองลำปางเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลโดยมีนายอานนท์นำพาและนายพริชชีวรักษ์ร่วมปราศัยด้วย สำหรับข้อเรียกร้องยังคงเป็นการให้รัฐบาลยุบสภาหยุดคุกคามประชาชนและให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของทุกคน การจัดกิจกรรมนี้ใช้เวลาจัดกิจกรรมประมาณสามชั่วโมงก่อนจะแยกย้ายกันไป เช่นเดียวกับเยาวชนในจังหวัดหนองบัวลำพูที่ใช้ชื่อกลุ่มการเคลื่อนไหวว่ากลุ่มเสรีประชาธิปไตยนิสิตนักศึกษาหนองบัวลำพูรวมตัวกันที่บริเวณสวนสาธารณะริมสระน้ำแสดงออกเชิงสัญลักษณ์คัดค้านการประทานบัตรเหมืองเหมืองหินตำบลดงมาไฟอำเภอสุวรรณคูหาและร่วมอภิปรายแสดงความเห็นโจมตีการทำงานของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ส่วนบริเวณลานน้ำพุเขตเทศบาลเมืองหนองคายมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษารวมตัวกันในนามเยาวชนปลดแอกนั่นหมายกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยและรักษาความเรียบร้อยจากตำรวจและกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนค่ะ